สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นหน้าฝนแล้วหลาย ๆ คนนะคะ เกิดปัญหาเยอะมากกับการปลูกหอมแบ่งหน้าฝนนะคะ วันนี้นะคะน้องก้อยมีเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคมาแจกนะคะดูนี่จะเป็นตะกร้าปลูกหอมนะคะ ที่ถอนไปแล้ว2รอบนะคะ แล้วดินก็คือยุบไปเยอะแล้วนะคะพี่ๆนี่ดินยุบไปเยอะแล้วนะคะ เทคนิควิธีการนะคะที่จะปลูกหน้าฝนนะคะ ทุกคนหลายๆ คนเนี่ยพลาดข้อนี้เยอะมากเลยก็คือ การเติมดินให้เต็มล้นเข่งแบบนี้นะคะพี่ๆอย่าลืมนะคะ เราต้องเติมดินนะคะ ทางสวนของน้องก้อยเนี่ยจะใช้วิธีการ เอาดินจากด้านล่างตรงนี้เลยนะคะพี่ๆแล้วก็ขุดขึ้นเติมนะคะ บนแปลงให้น้องนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปขนดินไกลเนาะ ทำการขุดขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาที่เต็มแล้วเนี่ยเราก็ทำการเกลี่ยนะคะแล้วก็ปลูกได้เลยนะคะ ทางสวนน้องก้อยนะคะ ก็จะเติมดินแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนะคะ ต้องเติมดินให้เต็มเข่งนะคะ และเข่งที่น้องก้อยใช้ก็จะเป็นเข่งเบอร์6ค่ะทุกคน เข่งเบอร์6นะคะ หน้ากว้าง15นิ้วนะคะ ทุกคน นี่ นะคะ หลายคนน่ะบอกว่าน้องก้อยพี่ปรุงดินแบบน้องก้อยเป๊ะเลยนะคะ แต่ทำไมหอมพี่แบบว่าฝนตกมาแล้วน้องยังแบบ ไม่สวยนะคะ ไม่สวยเหมือนของน้องก้อยนะคะ พี่ๆดูนะว่าแปลงหอมของน้องก้อยทั้งหมดเนี้ยไม่เคยทำแบบว่าสแลนให้น้องเลย ไม่เคยทำโรงเรือนให้น้องเลยนะคะ น้องก้อยปลูกกลางแจ้งกลางแดดแบบนี้ กลางฝนแบบนี้เลยนะคะ ปลูกแบบว่า โดนเมื่อคืนอ่ะโดนฝนตกทั้งคืนนะคะโดนฝนตกใส่ทั้งคืนเลย แต่น้องก็ยังไม่เป็นอะไรเลยนะคะ เทคนิคก็คือเวลาเราปลูกหอมแบ่งหน้าฝนนะคะ มันไม่เกี่ยวเลยว่าเขาจะโดนฝนหนักแค่ไหนนะคะโดนฝนทั้งคืนน้องก็ไม่เป็นอะไรถ้าดินน้องไม่แฉะนะคะนี่แหละ ปัญหานะคะก็คืออย่าให้ดินน้องแฉะ วิธีการน้องก็จะยกดินให้สูงให้ท่วมแบบนี้แล้วปลูกเขานะคะถ้าเราใส่ดินน้อยเนี่ยบางทีนะคะข้างล่างตะกร้ามันแฉะเนาะพอแค่ใส่แค่นี้เหมือนรากเขาก็ยังไปเจอความแฉะอยู่นะคะ น้องก้อยก็เลยใส่ดินให้เต็มเพื่อบางทีเนี่ยเวลารากเขาลงไปก็ไม่ได้ลงไปถึงก้นมันไม่ได้แฉะมากอะพี่นึกออกไหม คือมันจะไม่ได้แฉะนะคะทุกคน นี่เลยนะคะอย่าลืมเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะ ไม่ว่าจะเป็นการปรุงดินใหม่ก็ตามแล้วการปรุงดินใหม่เนี่ยทำวิธีแบบน้องก้อยเดะเลยแต่ทำไมปลูกไปแล้วมันเหลืองมันไม่สวยแบบของน้องก้อยนะคะ ปรุงดินใหม่เนี่ยก็ต้องเติมให้เต็มแบบนี้นะคะเติมดินให้ล้นแบบนี้เลยแล้วค่อยปลูกนะคะอันนี้คือปลูกไปแล้ว2รอบน้องยุบแล้วนะคะน้องก้อยจะขุดดินไหนก็ได้หน้าดินไหนก็ได้เติมขึ้นไป เติมไปเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องรีบคลุมฟางให้เขาน้องก้อยเติมไปเสร็จเนี่ย ดินกำลังแบบโป่งๆสวยๆกำลังฟูๆเลยนะคะ โดยที่แบบตอนนี้ดินจะยังไม่แน่น เพราะว่าเราเพิ่งขุดขึ้นไป น้องก้อยจะเอาฟางมานะคะ แล้วก็วาง เอาฟางมาคลุมให้น้องทั้งแปลงเลยนะคะ หนาๆเลย เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยรดน้ำเราค่อยปลูกหอม ถ้าสมมุติว่าเราไม่คลุมฟางนะคะ เวลาที่ฝนตกใส่เขาหรือเวลาที่เรารดน้ำเนี่ย มันจะไปทำให้ดินอ่ะยิ่งแต่แน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราคลุมฟางหนาๆไปปุ๊บเนี่ย ยังไงก็ดินไม่แน่นนะ คือทดลองทำมาด้วยตัวเองแล้วนะคะ ปัญหาที่เจอที่ดินแน่นเพราะว่าข้างบนไม่มีฟางคลุม คือเราไปรดน้ำเขาจนดินแน่นหมดแล้ว นะคะ เทคนิคก็คือใส่ฟางไปให้เต็ม คลุมฟางนะคะ ให้หนาๆเลยนะคะ ใครที่ไม่มีฟางก็ ใส่มะพร้าวสับหรือว่าขุยมะพร้าวก็ได้ แต่ถ้าเป็นฟางจะดีที่สุดนะคะ เพราะเราจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะเป็นต้นมะละกอแบบนี้ก็ตามนะคะ ทุกคนที่มันไม่สวยแล้วดินไม่สวยเลยเนี่ยน้องก้อยแค่เอาฟางไปคลุมให้เขานะกอละก้อนนะคะ ต้นละก้อนต้นละก้อนเนี่ย จากที่ดินไม่มีสารอาหารหรือไม่สวยเนี่ยเขากลับกลายเป็นต้นมะละกอที่สวยได้ ต้นกล้วยก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นน้องก้อยเชื่อว่า ในฟางเนี่ยก็จะมีจุลินทรีย์ตัวดีนะคะ ที่อยู่ในฟางนะคะ เขาจะเป็นคนช่วยพรวนดินให้เราแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้น้องก้อยจะพาทุกคนมาปลูกหอมกันค่ะ วันนี้พามาเติมดินก่อนนะคะ เช้านี้ก็คืออากาศดีมากๆนะคะ ทุกคนไม่ร้อนเลยนะคะ ฟ้าโปร่งนะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ จนถึงเช้าเลยนะคะ ก็เลยทำให้อากาศดีมากน้องก้อยก็ทำงานได้นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องก้อยก็จะเติมดินให้เต็มแปลงนี้นะคะ ตอนเย็นก็จะมาทำการปลูกนะคะ หอมแบ่งเลยให้พี่ๆพี่ๆจะได้ มีพันธุ์ไว้ซื้อตลอดนะคะ